อุ้ยดังได้ไงอ่ะ
อ่ะเปิดล็อกเปิดล็อกเลย
เรียบร้อยอ่ะ
มาออกมา อย่าไปส่งไฟเลยอย่าไปส่งไฟ ส่งไฟมองไม่เห็นหน้าชูมือด้วยยกมือชูมือนี้ มาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวอะไร
ค่ะวันนี้การพาทุกคนมาที่วัดพระธาตุเจริญธรรมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าถ้ำบ่อปลานะคะ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนี่เองนะคะ ทุกคนก็คือทางเดินนะคะ ก็จะต้องขึ้นบันไดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในถ้ำนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นบันไดนะคะ ทุกคนเราก็ขึ้นไปเลยค่ะ ไม่ชันมากนะคะ ก็คือขึ้นได้สบายๆอยู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็ค่อยๆขึ้นไปเนาะ ทำใจให้สบายก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะ เอาจริงๆแค่นี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างเรานะคะ แต่ก็โอเค ใกล้จะถึงแล้วนะคะอีกนิดเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะเดินไปบริเวณด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น
มีอาจารย์ แกดูดวงอยู่ รับสัมปทานเดี๋ยวดูดวงให้เขา
ที่พักพิงของหลวงพ่อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนิดนึงเนาะเพื่อที่จะเข้าถ้ำไปเลยนะคะ
เอากล้องยืนตรงนี้ก่อนกล้องอ่ะกล้องยัง
อันนี้นะคะก็พี่เขาอยู่ถ่ายรูปนะ
เห็น
แสงก็โอเคได้อยู่ต้องเปิดแฟลชนะคะ เดินลงมานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ให้เราสามารถสักการะได้นะคะ ทุกคนก็ก่อนเข้านะคะ ก็แวะสักการะกันก่อนได้เลยนะคะ แล้วบริเวณเดินไปเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโถงใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่สักการะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ พี่เขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่นที่แบบว่าประวัติของวัดนะคะ ว่าเป็นมายังไงนะคะ ก่อนที่จะมาเจอถ้ำตรงนี้นะคะ พี่เขาก็จะอธิบายแบบว่าละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็จะแนะนำสถานที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่เราก็แบบเดินเลยนิดนึงนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ ก็แอบงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมาครั้งแรก แต่ว่าก็อุ๊ยโอเคสวยเลยนะคะ แล้วในถ้ำเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าร้อนหรืออะไรเลยนะคะ ทุกคน พี่เขาก็จะคอยฉายนะคะ คอยอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าบริเวณไหนนะที่แบบเป็นยังไงนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่เขาขุดเจอเนาะ แล้วก็จะมีที่เราทำเองขึ้นมานิดหน่อยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังพี่เขาพูดอธิบายดีกว่า
เอาใครจะถ่ายรูปยืนตรงนี้ ขอไปยืนก่อน นี่หินเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านนี้ หินเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านนี้ ถ่ายรูปนี้ก่อน
มา ลงได้ไหม
เดินดีๆนะ
ลงแต่ลงปะระวังด้วยนะ
ก้าวยาวๆเลย
คนท้อง
ไปยืนนี้
อะไร
ถ่ายรูป
เดินไม่ไหว
มานี้
โอ้ก้มได้ป่ะ โอ้ แต่มากก้มได้อยู่
ตัวมานี้
อันนี้ขุดใหม่ไหมครับเนี่ย
ขุดพร้อมกันที่วันมาอยู่ที่4 ปีอ่ะ
อ๋อ
แต่บางคนที่เขาผมไม่ได้พามาก็ไม่รู้
ค่ะ
กล้องยืนตรงนี้กล้องยืนตรงนี้ กล้องยืนตรงนี้กล้องยืนตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อีกมานี่เลยพอ จับนี่จับนี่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  เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย หัวนี่ลำตัว
อืม
ถ่ายไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ยถ่ายธรรมดา มาก้มมาลงใน
การเห็นกิ้งกือยักษ์
ก้มมา โอ้ย
ตัวใหญ่
มีคำนันยาวะ
คนยืนตรงนี้ก่อนกล้องอยู่ตรงนี้ ใครจะถ่ายรูปกล้องอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้
ปึ๊บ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 
ก
เอา ไปไปไป
ล้องอยู่ตรงนี้นี่นี่มายืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้นี่ยืนนี่สวย
การมาถ่ายนะ น้องที่หอบเนาะ ไม่ได้นี่แต่ก็เดินไปสัญญาณไม่มี
เดี๋ยวพาไปมาดูมานี่มาดูตรงนี้ก่อนตัวอะไรนี่ ข้างขาวที่ไปจับอยู่นะออกตรงนี้
มีข้างคาวด้วย
ข้างขาวที่จับตรงหินเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ส่งให้ดูข้างขาวออกตรงนี้ และอังกอร์โรยตัวจากบนนี้มาเจอตัวนี้ถ่ายหนัง
อ๋ออังกอร์
ถ่ายหนังตัวนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้
อ๋อหนังอังกอร์อ่ะอ๋อที่เขาโรยตัวมาตรงนู้นอ่ะ
เราโรยตัวโรยสลิงมาแต่ตัวนี้ถ่ายหนังตัวนี้ตัวอะไร ลองจินตนาการดูก่อนดิ
มันไม่ค่อยเห็น
คืออะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ค้างคาวเหรอ
ไม่ใช่ข้างคาวใหญ่ขนาดนี้
อะไร อะไร
อะไรอ่ะมีหางด้วยอ่ะ
ไม่ ตอนนี้ไม่มีสัญญาณ นกเหรอ อ๋อเต่า
ไม่ใช่เต่า ใบให้นี่ลิ้นนั่น
อันนี้ลิงวะ
มีอะไรนะ
ลิ้นมันนี่ลิ้น
ลิ้น
ไหนวะ
งูเหรอ
งูเหรอ
ถูกต้องงู
อ๋อ
มันเลื้อยหัวลงมาเฉยๆนี่หัวมันนี่คอมันอังกอร์โรยตัวมาเจอที่ถ่ายหนังตรงนี้ แล้วก็มาถ่ายตรงนี้ โรยตัวลงสลิงมาแต่ตัวนี้มันไม่ได้อ้าปาก มันมีอีกตัวนึงอ้าปากอยู่ในถ้ำ มันอ้าปากอยู่มาตามมาอย่างนี้
การถ่ายวิดีโอได้ไหม
ตามมา
ถ่ายได้ปะ
ใช่
เน็ตน้ำไม่ได้เลย
นี่ตรงกลางก็ขุดเนี่ย
สัญญาณไม่มี
คลื่นต่างระดับ
ดินที่ขุด
ของการอะไร
รอขอบดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
True
เนี่ยขอบดินเนี่ยแหละ
AF บอก
แล้วแกขุดขยายออกขยายออกนั่นมาตะแคง ตะแคงตะแคง
แต่ไปได้ปะ
ได้ตะแคงตะแคงแล้วลงซ้ายอย่างนี้
ท้องไม่ติดเลย
มาติด
ข้างในจะโล่งเคยไปกันมาแล้ว
ดูพวกนี้เขายังมาเลยเมื่อกี้เนี่ย พระเจ้าลงแล้ว ตะแคง เดี๋ยวเราไปดูเลย นี่ตัวที่สอง ยืนตรงนี้
ไป
กล้องอยู่ตรงนี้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  ยืนตรงนี้
แล้วตายแล้ว
นี่
เขามองไม่ได้ว่าตัวใหญ่ ใช่ใช่
ยืนตรงนี้
การ
ทำไมตรงนี้
เราเข้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ได้ถ่ายอยู่นี่ตอนนี้
ว่านั้นเราเข้าไปแป๊บเดียว
อยู่ที่ก้อนใหญ่ ข้อขาวได้ให้ได้ข้อขาวจอข้อขาว มันไม่ขาวหน้าจอมันไม่ขาวอ่ะ
การถ่าย
อันไหนคะ
เนี่ยหินเพชรก้อนใหญ่ พญานาคสองหัวที่ให้โชคให้ลาภใครแล้วแต่ขออะไรได้หมดเนี่ย ไอ้เคนอนอยู่นี่ อันนี้ต้องจับไปวิดีโอเนี่ยจับวิดีโอขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเจอพระฤาษีนั่งตรงนี้
อืมเหมือนเลย
แล้วหมุน แล้วหมุนมาหมุนมาเจอพระม่านผืนใหญ่นี่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปคอยละครั้งนะเราถ่ายวิดีโอตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ไปดูงูอาปาก ระวังไอ้เข้มันงับ
น้องปวดเลย ตื่นมา
นี่ตรงนี้เฉพาะสองตัวนี้ดังแค่นั้น เนี่ย
มีเคาะดังด้วยอะค่ะ
เอายินเสียงระฆังตัวนี้เอาตัวนี้ดังทุกตัวนี่มาตรงนี้เอามือเคาะดู
ตรงไหน
เอามือเคาะสี่นิ้วเคาะ
ไม่เหมือนเลขเลยอะค่ะ อุ้ยดังได้ไงอะ
ยินเสียงระฆัง ตัวนี้แค่สองตัวนี้ ลองเคาะดู ลองเคาะชายๆ แล้วตัวนี้ดังทุกตัวเอาวิดีโอมาจับตรงนี้มา ลงมาตรงนี้ มาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวอะไร
คืออะไรอะ ลิงเหรอเหมือนมีคนนั่งอยู่
อันนี้ตัวพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเหรอ
จับตรงนี้จับแล้วหมุนวิดีโอขึ้นมาหมุนมา
ค่ะ
หมุนมา หมุนมา หมุน แล้วมาที่เราเข้าเมื่อกี้นี้ เนี่ย หยุดไว้หยุดไว้ก่อนหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นี่ใครผมทำบ่อน้ำไว้นี่ฝนมันตกมันรั่วน้ำมันรั่วก็เลยยังไม่ได้ปล่อยน้ำให้เขา ให้เขามาแก้ไขก่อนนี่กล้องยืนตรงนี้ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ ให้มองเห็นลูกแก้วพญานาคนี่
อืม
อย่าเดินดีดนะกันไอ้
ฮะ
โฟม
ตรงนี้คือเอฟเฟกต์อังกอร์ เอฟเฟกต์คืออะไร เนี่ยที่ไปจับไปเนี่ยคือเอฟเฟกต์
แรงระเบิดอะไร
ถูกต้อง เวลาเหมือนกับฝังเอฟเฟกต์ที่ตัวเราอะโดนยิงอะกล้องมานี้
อ่า
กล้องมานี้ คนแอบมองหนึ่งรูปก่อน ขยายด้วย อีกให้เห็นหน้าคน นี่รอยลุงตาแกขุดจะไป แกจะไปออกได้มันไปไม่ได้มันไปตันข้างในนู้นเล่นขุดบ่อน้ำตรงนี้ สมัยที่ก็ขุดน้ำใหม่ๆน้ำจะหยดลงมาเยอะ นี่จับเป็นวิดีโอ รูประฆัง มาเฟืองข้างในนู้น จับหมุนขวามาค่อยๆหมุนแล้วถอยหลังมาด้วยถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมา ถอยหลังมา ชูขึ้นไปนี้ชูขึ้นไปนี้ ชูขึ้นไปแล้วชูมาหมุนมา แล้วมาจบท้องพระโรงเนี่ยคือจบ
ค่ะและทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดพี่เขาไม่พามานะคะ หลงแน่นอนค่ะ เพราะว่าตรงไหนก็เหมือนกันหมดนะคะ ทุกคนแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ค่ะแล้วตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงถ้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวการเนี่ยจะหมุนให้ดูรอบๆนะคะ ก็คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ร้อนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คือแบบอากาศก็ดีอยู่นะเนี่ยเป็นทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปออกกัน
วิดีโอมานี้ วิดีโอมานี้ วิดีโอมา วิดีโอมานี้วิดีโอมานี้ มา วิดีโอมานี้ แทงออก มานี้มานี้ มานี้ มานี้มาตั้งตรงนี้วิดีโออ่ะ จึ๊บหันหน้าไป เดี๋ยวเข้ามา เปิดล็อกเปิดล็อกเลย
เรียบร้อยอ่ะ
มาออกมา อย่าไปส่งไฟเลยอย่าไปส่งไฟ ส่งไฟมองไม่เห็นหน้าชูมือด้วยยกมือชูมือด้วยมองกล้องด้วย อีกมา แล้วหลบขวา
จ้าเอ๋ ทุกคนออกมาแล้ว ปลอดภัยแล้ว
เย้ รอดปลอดภัย
เราไม่ใช่เจ็บ